สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มีเมนูง่ายๆมาให้ได้ลองทำทานกันอีกแล้วนะคะ กับเมนูปีกไก่อบน้ำผึ้งด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ซึ่งก็เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ ใช้ระยะเวลาไม่นาน จะทำเป็นเมนูทานเล่นหรือว่าเป็นกับข้าวก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ วันนี้เราก็ใช้เป็นปีกบนไก่นะคะจำนวน 500 กรัมค่ะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนี้นำมาหมักกับผงปรุงรสรสไก่ค่ะจำนวน 1 ช้อนชา ตามด้วยซอสหอยนางรมจำนวน 2 ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง 2 ช้อนโต๊ะ และก็พริกไทยอีกเล็กน้อยค่ะ ประมาณเศษ1ส่วน4ช้อนชาค่ะ จากนี้ก็ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้ตัวซอสเขาซึมเข้าไปในเนื้อไก่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะหมักไว้นะคะ อีกประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ ได้แล้วก็นำมาเรียงใส่หม้อทอดได้เลยค่ะ เราก็จะอบรอบแรกด้วยไฟ 180 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 10 นาทีค่ะ นี่นะคะ เมื่อครบเวลาไก่ด้านบนของเราก็สุกดีแล้วค่ะ จากนี้เราก็จะพลิกกลับด้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะราดทับด้วยน้ำซอสที่เหลืออีกครั้งหนึ่งค่ะ เราก็อบต่อที่ไฟ 180 องศาเซลเซียสนะคะ เป็นเวลา 8-10 นาทีค่ะ ค่ะนี่นะคะ ไก่อบน้ำผึ้งของเราก็เสร็จแล้วค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับเมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ไปลองทำทานกันดูค่ะสำหรับวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวบ้านหนูไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ